สวัสดีครับพี่น้อง ตอนนี้ก็อยู่ทะเลนะพี่น้อง สิพามาเบิ่งเนาะพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มหอยชอนบกกันครับ แต่บ่ได้อยู่ในทะเลครับเป็นฟาร์มที่เขาเฮ็ดขึ้นอยู่เทิงอยู่บนบกครับ แต่อยู่ข้างทะเลพี่น้อง อันที่แพที่เห็นก็คือเป็นฟาร์มหอยชอนบกที่อยู่ในทะเลนะพี่น้องที่เห็นด้วยไกลครับ เป็นหอยชอนบกที่เขาเฮ็ดอยู่ในทะเลครับผมครับเป็นกระสังกระสังคือยัง นี่ครับ ที่แนมเห็นอยู่ ดำๆพุ่มๆครับเป็น กระสังของ ฟาร์มหอยชอนบกที่เขาเฮ็ดอยู่ในทะเลครับ แต่มื้อนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งฟาร์มหอยชอนบก ที่เฮ็ดอยู่ข้างทะเลแต่ว่า เขาเพาะพันธุ์อยู่เทิงครับอยู่ข้างบ่ได้อยู่ในทะเลครับพี่น้อง สิพาพี่น้องมาเบิ่งครับ เบิ่งนี่ครับนี่ก็คือนี่ก็เป็น หลังคานี่ครับนี่ก็เป็นฟาร์มเขาครับ แล้วพี่น้องฟาร์มเขานี่ครับ อันนี้เป็นฟาร์มหอยชอนบกครับ นี่ครับ บ้านเขาครับตรงนี้ ครับฟาร์มอยู่ข้างในเดี๋ยวถ้าพี่น้องเคยเบิ่งข้างในพี่น้องเนาะ ว่านี่มันเป็นจั่งใดฟาร์มหอยชอนบกครับ ไปพี่น้องไปกันเลยครับ ไปพี่น้อง ร้านมันเลย นี่ครับพี่น้องกำลังเข้าไปนะครับ นี่ครับพี่น้องหอยฟาร์มหอยชอนบก แล้วพี่น้องนี่ก็เป็นฟาร์มหอยชอนบกครับพี่น้อง เขากำลังเอาหอยขึ้นขายพี่น้องครับ นี่ฟาร์มหอยนี่ครับพี่น้อง มึงครับ สุดไปมึงครับ เป็นพันๆบ่อครับนี่ครับเดี๋ยวมอเตอร์ไซค์บ่ นี่ครับ นี่พี่น้อง ตอนนี้เขากำลังเอาหอยขึ้นนี่ครับ เอาหอยเอาลูกหอยขึ้น ลูกหอยขึ้นขายครับเพราะมื้อนี้เขาเพาะพันธุ์ขายครับ นี่แต่ละบ่อจะเป็นนักพี่น้องละบ่อ จะมีแผงครับ พี่น้อง นี่ครับพี่น้อง นี่ครับแผงนี่พี่น้องแผงนี่ อันนี้เป็นแผงทับไว้แล้วก็จะมีแผง คล้ายๆแผ่นกระเบื้องอยู่ข้างล่างพี่น้องข้างล่างจะเป็นคล้ายๆแผ่นกระเบื้องพี่น้อง แล้วก็หอยมันจะติดหอยมันก็จับอยู่ตามแผ่นกระเบื้องอยู่ข้างล่างแต่ว่า ตัวนี้แผ่นเป็นแผงที่ทับข้างเทิงซื่อพี่น้อง แผงนี่เป็นแผงที่ทับอยู่ข้างเทิงซื่อ นี่พี่น้องเห็นบ่ พี่น้องมีแผ่นกระเบื้องอยู่ข้างล่างดำๆครับพี่น้อง พี่น้องดำข้างล่างเป็นแผ่นกระเบื้องครับพี่น้อง นี่ครับเป็นแผ่น ดำอยู่ข้างล่างครับ นี่ครับ พี่น้องสังเกตเบิ่งนี่แผ่นที่เขานี่เป็นแผ่นกระเบื้องที่เขากำลังเฮ็ดครับ เขายกขึ้นเอาน้ำยาฉีดครับพี่น้อง นะครับ น้ำยาฉีดมันจะติดอยู่หั่นล่ะพี่น้องติดอยู่กับแผ่นนั่นล่ะ นี่ครับ เขาจะยกขึ้นจากในนี่นะ ทางใต้นี่นะครับเอาแผงขึ้นทางเทิง ยกขึ้นแล้วก็ยกไปให้มวลหนึ่งผู้แผนกเพิ่นเอาหอยออกจากกระเบื้องครับ เอาน้ำยาฉีดเพราะว่ามันจับอยู่กับกระเบื้องครับแล้วก็จะเอาน้ำยาฉีดออกไล่ออกแล้วก็ลูบออกครับพี่น้อง น้ำยาฉีดไล่ออกครับพี่น้อง ฉีดออกแล้วมันก็จะลงข้างล่างก็ไหลไปตามเครื่องเขา เขาก็จะคัดขายใส่ครับแต่ว่ามันเป็นตัวนี้เป็นขายพันธุ์ครับเป็นหน่วยน้อยพี่น้องขายพันธุ์ครับ มึงพี่น้อง กำลังจะ นะครับ นี่ก็เป็นบริเวณฟาร์มครับพี่น้อง บริเวณฟาร์มของ พี่น้อง กำลังพากันเอาขึ้นนะครับ พี่น้องครับ จะมีคน ยกขึ้นจากแผงยกขึ้นจากในนี่ครับยกขึ้นจากในบ่อพุ่นแล้วก็ยกออกจากในบ่อไปนั่นกำลังตั้ง เอาไปให้ตั้งไว้กับผู้หญิงกับน้ำยาฉีด เอาน้ำยาฉีดแล้วขวดลง ขวดลงครับ แล้วเขาก็เอาแผ่นกระเบื้องไปลงไว้คือเก่าครับไปเฮ็ดไว้ลักษณะเดิมครับผม พี่น้อง นี่ครับ เป็นบริเวณใหญ่แฮงครับผมพี่น้องไปไกลๆนะ พี่น้องแฮง